สวัสดีค่ะ ครูน้อยนะคะ จากสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านสันติสุขค่ะ วันนี้ครูน้อยจะมาสอนเรื่องวัฏจักรของน้ำก่อนที่เราจะรู้ว่าวัฏจักรของน้ำหรือน้ำมันมาจากไหนนะคะ เด็กๆทราบไหม เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ นี่คือภาพรวมของวัฏจักรของน้ำ เด็กๆจะเห็นว่า มีแม่น้ำ มีดวงอาทิตย์ มีก้อนเมฆ และก็น้ำฝน เรามารู้กันนะคะ สิ่งเหล่านี้มาจากไหนและเป็นไปอย่างไรนะคะ แม่น้ำ แม่น้ำลำคลอง ห้วยหนองคลองบึงต่างๆ ที่เราเห็นกัน มันมาจากไหนนะ เรามาดูกันนะคะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ จะให้ทั้งแสงสว่าง และให้ความร้อน เมื่อความร้อนของดวงอาทิตย์ มันมากระทบกับน้ำมันก็จะกลายเป็นไอระเหย ขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อมันไปอยู่บนท้องฟ้า มันก็จะกลายเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆสีขาวหรือสีฟ้าที่เราเห็นกัน เมื่อมันจับรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ มันได้รับความเย็นจับรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเยอะๆ มันจะกลายเป็นก้อนเมฆสีดำ เมื่อมันกลายเป็นก้อนเมฆสีดำ มันก็จะกลายเป็นน้ำฝน และน้ำฝนมันไปที่ไหน มันก็ตกลงมาที่พื้นดินของเรานะคะ เมื่อมันตกลงมาในพื้นดินของเรา มันก็จะไหลลงไปสู่แม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงต่างๆ ที่เราเห็นกันทั่วไปนะคะ เด็กๆทราบแล้วนะคะว่าตอนนี้วัฏจักรของน้ำคืออะไร แล้วน้ำมันมาจากไหน คุณครูเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนหรือฤดูฝนนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เวลาฝนตกเด็กๆอย่าออกไปเล่นน้ำฝนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูน้อยขอจบเรื่องหน่วยการเรียนรู้วัฏจักรของน้ำไว้แค่นี้นะคะ คุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ